บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้หมูจะมาชวนพี่ๆทำขนมปังหน้าหมูกันจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมขนมปังกันก่อนค่ะ เราจะใช้เป็นขนมปังแซนด์วิชธรรมดานะคะ เริ่มจากเอาขอบออกก่อน หลังจากนั้นก็แบ่งเป็น 4 ชิ้นค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ เราจะนำขนมปังที่หั่นแล้วค่ะ ไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะคะ เพื่อไล่ความชื้น เวลาที่นำไปทอดเนี่ย ขนมปังหน้าหมูของเราจะได้ไม่อมน้ำมันจ้า ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมน้ำจิ้มอาจาดกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำตาลทรายขาว ส่วนผักเครื่องเคียงค่ะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดง หอมแขก แล้วก็แตงกวาจ้า เรามาเริ่มเตรียมผักกันก่อนจ้ะ แตงกวาหมูจะหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ประเด็นคือไม่ให้บางจนเกินไปนะคะ ให้มีความหนาพอสมควร ทั้งพริกชี้ฟ้าแดงและตัวหอมแขกใช้หลักการหั่นเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าเราหั่นให้บางจนเกินไปค่ะ แล้วใส่ลงไปในน้ำจิ้มอาจาดซึ่งมีน้ำส้มสายชูเป็นส่วนผสม จะทำให้ผักเราเหี่ยวนะคะ เวลาทานเนี่ยจะไม่อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ไม่สวยด้วยจ้ะ ในส่วนของพริกชี้ฟ้าแดง แตงกวา หอมแขกที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ หมูจะใส่ในชามรวมกันเลยค่ะ แล้วก็คลุกผสมเข้ากัน เวลาที่ตักใช้ก็จะได้สะดวกค่ะ ไม่ต้องตักแยกทีละอันเนาะ ที่สำคัญคือเราจะต้องนำเขาไปแช่ไว้อยู่ในตู้เย็นนะคะ ให้เขาเย็นอยู่ตลอดเวลา เวลาที่ทานผักเราก็จะกรอบมีความอร่อยมากขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็นำน้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่รวมกันเลยค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มให้ส่วนผสมตรงนี้เดือด ตอนแรกคอยคนก่อนนะจ๊ะ ให้น้ำตาลทรายละลายก่อน ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอเขาเดือดแป๊บนึงจ้ะ โอเคค่ะ พอเขาเดือดได้แบบนี้ก็ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ ยกลงจากเตา พักเอาไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของขนมปังหน้าหมูค่ะ อันนี้จะเป็นขนมปังที่เราตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะไม่มีความชื้นแล้วค่ะ จะแห้งๆ ต่อมาก็จะเป็นหมูบดค่ะ ไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ส่วนอันนี้จะเป็น3เกลอนะคะ กระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชี เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปโขลกรวมกันค่ะ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ซอยเป็นเส้นๆเล็กๆไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้สำหรับ ตกแต่งหน้าขนมปังของเราตอนที่จะเอาไปทอดค่ะ ส่วนผักชีนะคะ กรณีที่ยังไม่ได้ใช้ เราก็จะแช่น้ำเอาไว้แบบนี้นะคะ เขาจะได้ยังสดใบเด้งๆอยู่นะคะ ถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ยเขาจะเหี่ยวหมดนะจ๊ะ 3เกลือก่อนเลยนะคะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยป่นจ้ะ แค่นี้ก็พอนะจ๊ะ เริ่มจากหมูเลยค่ะ 3เกลอที่เราโขลกไว้สักครู่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ไข่ไก่ ใส่ทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคลุกผสม นวดให้หมูของเราเข้ากันค่ะ เคล็ดลับนะคะก็คือหมู ถ้าเย็นจัดๆเนี่ยจะช่วยทำให้เนื้อเด้ง เวลาที่เอาไปทำก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ กรณีถ้าหากทำเยอะ แนะนำว่าให้เอาทุกอย่างพวกไข่ซอสอะไรพวกนี้ค่ะ ไปผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนทำเป็นน้ำซอสไว้นะคะ เสร็จแล้วถึงค่อยเอามาเทใส่บนเนื้อหมูนะคะ จะช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่วันนี้ทำไม่เยอะนะคะ เราก็เลยผสมรวมกันได้ทีเดียวเลยค่ะ พอหมูมั่นใจว่าคลุกเข้ากันแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเริ่มกระบวนการนวดค่ะ โดยการ วนๆๆแบบนี้ค่ะ วนเร็วๆนะคะ เปรียบเสมือนการฟาดหมูค่ะ จะช่วยทำให้เด้งได้นะคะ ถ้าใครทำขายทำเยอะ สามารถใช้เครื่องตีใช้หัวใบไม้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าหมูเรา เริ่มเซ็ตตัวนะคะ เหมือนแบบจะเหนียวเหนียวขึ้นนิดนึง เราจะใช้เวลานวดประมาณสัก 3-5 นาทีนะจ๊ะ ในส่วนผสมแค่นี้เนาะ เขาก็จะข้นขึ้นนิดนึงนะคะ จะอยู่ตัวขึ้น เดี๋ยวเราจะพักนะคะ เดี๋ยวหมูจะเอา หมูตรงนี้ค่ะ ไปใส่กล่องแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีค่ะ หมูที่พักเอาไว้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำมาทาขนมปังได้เลยจ้า เวลาทาไม่ต้องให้หนามากจนเกินไปนะจ๊ะ เอาแบบพอดีพอดีสวยๆค่ะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะมาตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงที่เรา ซอยเอาไว้นะจ๊ะ ตามด้วยใบผักชี เสร็จแล้วนะคะ เวลาที่วางตัวพริกชี้ฟ้าแดงกับตัวผักชี อย่าลืมกดลงไปนิดนึงนะคะ เขาจะได้ติดลงไปด้วย หลังจากนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทอด หมูจะใช้ไข่ไก่ทั้งฟองเลยนะคะ คนให้เนียนเข้ากันเลยจ้ะ เราก็จะมาทาตัวขนมปัง เพื่อเวลาไปทอดสีจะได้สวยๆค่ะ ตรงส่วนที่เป็นขนมปังขาวๆเนี่ยค่ะ เวลาที่เราเอาไปทอด เขาก็จะได้ขึ้นสีสวยๆนะคะ ด้านหน้าก็นิดหน่อย ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค สวยแล้วค่ะ พร้อมจะไปทอดแล้ว เวลาทอดเราจะใช้ไฟกลางนะจ๊ะ แล้วก็เอาหน้าขนมลงนะ ภาชนะที่จะเอาไว้ทอดนะคะ แนะนำเป็น ก้นแบนๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นหม้อก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันเยอะ แต่ทอดได้ในปริมาณกว้างๆเยอะๆอะค่ะ เวลาทอดใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เราพอให้เขาแบบขึ้นสีเหลืองๆหน่อยเราก็พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ หมูเขาสุกเร็วอยู่แล้วนะ เนี่ยค่ะ พอสีด้านหลังได้ประมาณนี้เนี่ย เอาขึ้นเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ สีสวยกำลังทานเลยค่ะ ทอดสะเด็ดน้ำมันขึ้นมาแล้ว ให้เรามาวางซับบนกระดาษทิชชู่ซับมันแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ โดยคว่ำหน้าลงด้วยเนาะ เพื่อให้ซับความมันออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ขนมเราจะได้แห้งๆค่ะ มาแล้วจ้า ขนมปังหน้าหมูพร้อมเสิร์ฟ คู่กับอาจาดของเราค่ะ น่าทานมากๆ ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ ดูความกรอบ กรอบมากๆ แต่ตัวหมูยังนุ่มอยู่นะคะ ขนมปังกรอบ ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ อร่อย ยิ่งทานคู่กับอาจาดของเรานะคะ ยิ่งอร่อยใหญ่เลย สุดยอด ตัวอาจาดเนี่ยแบบเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แล้วก็เสิร์ฟเย็นๆเนี่ยทานแล้วสดชื่นมากๆ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ